สำหรับใครนะครับที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะและคุณกำลังสงสัยว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆไหมหรือว่ามันยังมีโอกาสอยู่หรือว่าเราแค่คิดไปเองวันนี้ครับเพื่อความกระจ่างผมเอา checklist 10 ข้อมาให้คุณลองทำดูถ้าหากว่าคุณติ๊กถูกเกิน5ข้อแปลว่าคุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆเดี๋ยวเรามาดูไปทีละข้อนะครับมาเริ่มเลยครับข้อที่1ความสัมพันธ์เนี้ยทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยแต่ไม่มีสถานะไม่เคยขอเป็นแฟนข้อนี้ติ๊กถูกไหมต่อมาข้อที่2ครับเวลาคุณถามถึงสถานะเนี่ยเขามักจะเลี่ยงคำตอบเช่นอยากให้ค่อยๆดูไปก่อนยังไม่รีบอยากรู้จักกันไปอีกนิดนึงข้อนี้ถูกไหมต่อมาข้อที่3ครับเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย happy รู้สึกเหมือนรักกันเหมือนแฟนเลยแต่พอเวลาห่างกันเนี่ยคุณรู้สึกได้เลยว่าคุณไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้นเหมือนเขาเป็นคนละคนกับตอนที่อยู่กับคุณเลยต่อมาข้อที่4ครับเขามักจะมามาหายหายเป็นประจำและพอกลับมาคุยกับคุณก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยต่อมาข้อที่5ครับเขาต้องการคุณแค่เฉพาะเวลาที่มีผลประโยชน์เท่านั้นอาจจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือว่าเหงาอยากหาเพื่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเงินเขาจะเข้ามากับเรื่องแค่นี้ผลประโยชน์ต่อมาข้อที่6ครับก็คือเขาไม่เคยมีคุณอยู่ในอนาคตเลยคำว่าอนาคตที่ว่านี้อาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าเฮ้ยซื้อบ้านด้วยกันแต่งงานกันไม่ต้องถึงขั้นนั้นเอาแค่ง่ายๆนะเฮ้ยเดือนหน้าไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกันไหมอันเนี้ยแค่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเผลอๆยังไม่มีเลยอนาคตสั้นๆแบบนี้ต่อมาข้อ7ครับก็คือเขาไม่เคยพาคุณเข้าไปอยู่ในโลกจริงๆของเขาเลยไม่เคยให้เห็นในโซเชียลสตอรี่หรือโพสต์ต่างๆไม่เคยพาไปเจอคนสำคัญในชีวิตครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือคนสนิทของเขาต่อมาข้อ8ครับคุณรู้ตัวเองชัดเจนเลยว่าคุณไม่มีสิทธิ์อะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้เวลาคุณจะทำอะไรบางอย่างคุณต้องถามตัวเองว่าเอ้ยนี่ฉันมีสิทธิ์หรือเปล่าต่อมาข้อ9ครับคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาต่อมาข้อ10ครับก็คือเขาไม่รักษาคุณแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้คุณไปให้คุณอยู่คาราคาซังแบบนี้แหละถ้าหากว่าใน10ข้อนี้คุณติ๊กถูกเกิน5ข้อนั่นแปลว่าคุณกำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่และผมบอกเลยว่าณจุดนี้ถ้ามันยังคงเป็นแบบนี้อยู่เขาไม่คิดจะจริงจังกับคุณแน่นอนแล้วถามว่ามีคุณไว้ทำไมก็มีไว้เพื่อผลประโยชน์เพราะตอนนี้เขามีคุณแต่เขายังคงได้สิ่งที่เขาต้องการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงเรื่องเงินหรือเรื่องการ support ความรู้สึกต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปและหวังว่าอนาคตมันจะเป็นวันของเราผมบอกนะครับว่ายิ่งอยู่ไปเขายิ่งเห็นค่าคุณน้อยลงมากขึ้นไปเรื่อยๆและสุดท้ายแล้วเขาก็จะเบื่อคุณและก็ทิ้งคุณไปอยู่ดีถ้าคุณอยากให้สถานะมันชัดเจนมากขึ้นคุณต้องรู้ว่าการรับมือกับความสัมพันธ์แบบนี้มันต้องเล่นเกมยังไงคุณต้องรู้ว่าวิธีการทำให้เขารู้สึกว่าถ้าชีวิตเขาไม่มีคุณจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างที่ไม่สามารถหาใครคนอื่นมาแทนคุณได้วิธีการจะเป็นคนนั้นได้เนี่ยคุณต้องรู้เทคนิคและรู้ว่ามันต้องเป็นอะไรบ้างถ้าใครอยากรู้เทคนิคตรงนี้นะครับคอร์ส Chase Me จะมีบอกหมดเลยว่าวิธีการแก้เกมกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทำไงให้เขากลับมาวิ่งตามเราเห็นคุณค่าเราและอยากชัดเจนกับเรามันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างต้องเดินเกมยังไงบ้างหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ